إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال تعالى ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายคำพูดที่ต้องการสื่อสารกับพี่น้องในวันนี้คือข้อเท็จจริงในสังคม คำพูดที่ต้องการสื่อสารให้พี่น้องได้ตระหนักถึงความสำคัญของมันเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานและเยาวชนของพวกเราในสังคม แน่นอนเยาวชนคืออนาคตของสังคมของพวกเรา คือตัวชี้วัดถึงพัฒนาการและความเจริญก้าวหน้าของสังคม เมื่อสังคมใดก็แล้วแต่ที่เขานั้นได้ให้การทุ่มเท ให้ความสนใจในการอบรมในการตรบียะห์แก่สังคม สอนให้พวกเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่ islam ได้สอน สอนให้เขานั้นได้เรียนรู้ในคุณธรรมในความดีงามต่างๆมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าหรืออนาคตที่สดใสของสังคมนั้นๆแต่แน่นอนนะครับประชาชาติใดสังคมใดก็ตามที่พวกเขาได้ปล่อยปละละทิ้งการพยายามในการพัฒนาสังคมของพวกเขา ปล่อยปละการเหลียวแลการอบรมสั่งสอนการตรบียะห์เยาวชนในสังคมมันคืออะไรล่ะมันคือสิ่งที่จะแสดงให้เห็นถึงความเสื่อมโทรมและความสูญเสียของสังคมนั้นๆแม้แต่จะกระทั่งจนถึงความสูญสลายของสังคมนั้นๆในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน ในอดีต นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่การเริ่มต้นการพยายามนะฮะการเผยแพร่ศาสนาของท่านท่านนั้นไม่เคยเลยที่จะละทิ้งในการพยายามกับคนในทุกๆกลุ่มของสังคมไม่ว่าพวกเขานั้นจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าพวกเขานั้นจะเป็นเด็กไม่ว่าพวกเขานั้นจะเป็นผู้หญิงหรือแม้แต่กระทั่งบุคคลที่เป็นทาสหรือเป็นคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของบุคคลอื่นก็ตาม ท่านไม่เคยที่จะละทิ้งบุคคลเหล่านั้น ตัวอย่างเราจะได้เห็นท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนั้นได้รับการตัรบียะห์จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเข้ารับ islam ตั้งแต่ท่านนั้นเนี่ยยังอยู่ในช่วงของวัยเด็ก ท่านพยายามในเรื่องของศาสนาท่านเซดบินฮาริซะห์เป็นตัวอย่างจากบุคคลหนึ่งเยาวชนหนึ่งนะครับที่เป็นทาสนะครับไม่ใช่เป็นลูกหลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยซ้ำไปแต่ท่านนบีก็พยายามกับท่านเซดบินฮาริซะห์จนกระทั่งท่านเซดบินฮาริซะห์นั้นเนี่ยได้หลุดจากการเป็นทาส และก็มาอยู่ในการตัรบียะห์กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับจนกระทั่งอะไรล่ะจนกระทั่งบอกว่าท่านนบีนั้นเนี่ย เป็นผู้ที่จะรับรองบอกว่าให้เขานั้นเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรมก็แล้วแต่ฉะนั้นการพยายามกับเยาวชนในสังคมนั้นไม่ถูกจำกัดว่าพวกเขานั้นจะเป็นลูกหลานของเราอยู่หรือไม่ นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พยายามกับพวกเขานะฮะสร้างความรักในศาสนาให้กับพวกเขาสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตของพวกเขา นะครับครั้งหนึ่งท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานหะดีษนะครับซึ่งบ่งบอกถึงความสำคัญของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับการตัรบียะห์เยาวชน นะครับท่านอานัสนั้นเนี่ยได้บอกว่ายังไงล่ะนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยได้สอนฉันในวิธีของการกินยากุลามซัมมิลลาห์นะยากุลามซัมมิลลาห์วะกุลบิยามีนิกะวะกุลมิมมายะลีกนะครับในขณะที่ท่านอานัสบินมาลิกนั้นเนี่ยนั่งร่วมรับประทานอาหารกับท่านรอซูลท่านรอซูลุลลอฮ์แม้แต่กระทั่งในช่วงเวลาแห่งการกินท่านนบีนั้นก็มีการตัรบียะห์ให้กับเด็กๆโอ้เด็กน้อยเอ๋ยเจ้านั้นจงกล่าวบิสมิลลาห์ก่อนสิ เจ้านั้นจงกินด้วยกับมือขวาของเจ้า สิและเจ้านั้นเนี่ยจงเริ่มด้วยกับอะไรการกินสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเจ้า นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับเราเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเป็นค็อยรุลอุมมะห์นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ตรัสกับเราว่าไงพวกเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นอุมมะห์ประชาชาติที่ดีเลิศ นะฮะอุคริยัตลินนาสที่ถูกทำให้อุบัติมาเพื่ออะไรล่ะเพื่อมนุษยชาตินะครับการที่เรานั้นจะเพียงพอกับสิ่งที่เราปฏิบัติเราจะเพียงพอกับคุณงามความดีในสิ่งที่เรากระทำโดยที่เราไม่ได้เหลียวแลนะครับบุคคลที่อยู่รอบตัวของเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของใครก็ตามแน่นอนการกระทำเหล่านั้นไม่ใช่เป็นคุณสมบัติของอุมมะห์นี้ นะฮะตะมุรูนะบิลมะอรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรแต่ลักษณะเด่นของอุมมะห์นี้คืออะไรล่ะคือการที่เขานั้นได้สั่งใช้ในความดีสนับสนุนในความดียับยั้งจากความชั่วความเลวทรามที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวของเขา ในสังคมของเขาหรือบุคคลที่อยู่ในหมู่บ้านถึงแม้จะไม่ใช่ลูกหลานของเขาก็ตาม นะครับแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนะครับอย่าว่าแต่บุคคลอื่นในบางครั้งบางคราวนั้นเนี่ยความอันตรายหรือความเลวร้ายเหล่านี้มันเกิดขึ้นในบ้านของเราเอง นะครับเยาวชนของเรานะครับได้เสียเวลาไปกับสิ่งที่อะไรสื่อมอมเมาต่างๆ เสียเวลาไปกับอะไรสิ่งเสพติดต่างๆเสียเวลาไปอะไรไปกับรสนิยมในการกินรสนิยมในการแต่งตัวรสนิยมในการที่เขานั้นเนี่ยจะไปประกวดจะไปเผชิญหน้ากับสังคมโดยที่พวกเขานั้นเนี่ยขาดการตรบียะห์ในเรื่องของ islam มีใครกี่คนในสังคมที่พยายามที่จะแสดงความเป็น islam ออกมาในตัวของเขาพยายามที่จะประดับประดาใบหน้าของพวกเขาหรือการแต่งตัวหรืออัคลากของเขาที่เป็นอัคลากของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นในสังคมแม้กระทั่งความเลวร้ายนะครับหรือแม้กระทั่งความผิดวัลอยาซุบิลลาห์แม้กระทั่งสิ่งที่เป็นการพนันแม้กระทั่งการซินาที่มันเกิดขึ้นในสังคมเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคมของเราแน่นอนพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายมันเป็นหน้าที่ของใครล่ะ นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อบรมกับเยาวชนของท่าน ท่านนั้นไม่ได้ทำเป็นเพียงการปฏิบัติที่ฉาบฉวยหรือชั่วครู่ชั่วคราว ทุกครั้งที่ท่านนบีนั้นเนี่ยเดินไปที่ไหนแล้วก็มีเด็กแน่นอนจะมีหะดีษรายงานบอกว่ายังไงล่ะท่านนบีนั้นเนี่ยเริ่มที่จะสลามเด็กเสียก่อน นะครับอะไรคือบุคลิกของเราเมื่อเรานั้นเนี่ยอยู่กับเยาวชนความรักความเอ็นดูที่เรานั้นให้มีเขาให้กับพวกเขาหรือระยะเวลาที่เรานั้นเนี่ยได้เสียสละเพื่อที่จะมาคิดปรึกษาให้คำปรึกษาหารือหรือแก้ปัญหากับพวกเขาบางครั้งเราไม่มีเวลาแม้กระทั่งลูกหลานของเราเอง นะครับท่านนบีนั้นเนี่ยได้วางระบบแล้วก็ตรบียะห์ให้กับพวกเขาสร้างความพร้อมในการทำงานให้กับพวกเขาทั้งในงานศาสนาและก็การดำเนินชีวิตของพวกเขานะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมพวกเขาเป็นเยาวชนที่โตขึ้นมานะครับพร้อมกับอะไรพร้อมกับการตรบียะห์อันนี้การตรบียะห์ในการดำเนินชีวิตและการตรบียะห์ในการทำงานศาสนาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งพวกเขาไปทำงานศาสนาเมื่อพวกเขานั้นเนี่ยได้โตขึ้นนะครับตัวอย่างนะฮะซอฮาบะห์นะครับท่านมุสอับบินอุมัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านมุสอับบินอุมัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับชาย วัยหนุ่มวัยรุ่นที่บอกว่าอะไรเป็นที่อะไรอิจฉาแล้วก็เป็นที่ต้องตาของบุคคลในมักกะฮ์ในเรื่องของความสุขสบายในเรื่องของฐานะทางการเงินแต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไปพยายามกับเขาจนกระทั่งเขาเข้ารับ islam จนกระทั่งเขานั้นเนี่ยเป็นดาอีที่ยอดเยี่ยมนะครับที่ถูกส่งไปยังเมืองมะดีนะห์และมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้สาเหตุนะครับได้ให้ท่านมุสอับบินอุมัยรเป็นสาเหตุแห่งการเข้ารับ islam ของชาวเมืองมะดีนะห์อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นอีกหลายท่านนะครับท่านอัมบินฮัซบินซัยด์ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งท่านไปยังเมืองนะจรนะครับเพื่ออะไรล่ะเพื่อที่จะไปเผยแพร่ศาสนาในขณะที่ท่านนั้นอายุเพียงแค่17ปี นะครับท่านอุซามะบินเซดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านนั้นจะเสียชีวิตท่านได้แต่งตั้งท่านอุซามะบินเซดรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นแม่ทัพในสงครามครั้งสำคัญในขณะที่ซอฮาบะห์อาวุโสหลายท่านที่จะต้องร่วมทัพไปกับท่านนั่นคืออะไรล่ะนั่นคือพลังของวัยหนุ่มนั่นคือพลังของเยาวชนที่พวกเขานั้นไม่ใช่มีเพียงแค่ชีวิตที่ไร้สาระไปวันๆที่พวกเขานั้นไม่ได้มีเพียงแค่การละเล่นหรือความบันเทิง ที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆมากมายแต่อะไรล่ะที่ทำให้ ผลผลิตของสังคมหรือผลผลิตของลูกหลานของเรามันต้องถูกตัดตอนหรืออะไรล่ะมันคือสาเหตุที่ทำให้ผลผลิตในสวนของเราที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเรานั้นมันไม่ได้ออกไปสู่สนามสังคมด้วยกับความดีด้วยกับความสวยงาม ถามว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือความผิดที่เยาวชนหรือความผิดเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากเราเป็นสาเหตุด้วย ความผิดเหล่านี้หรือความเสื่อมโทรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับการที่เรานั้นไม่ได้ให้เวลากับพวกเขาหรือให้เวลาอย่างไม่พอเพียงกับพวกเขาหรือเปล่า พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราควรที่จะทบทวนตัวเราเองนะครับวันนี้เราแสวงหาริสกีให้กับพวกเขาบริการในเรื่องของเงินในเรื่องของความสะดวกสบายต่างๆในขณะเดียวกันเราต้องมีความคิดอย่างจริงจังว่าจะทำยังไงให้ลูกของเราจะทำยังไงให้หลานของเราจะทำยังไงให้สังคมของเรานั้นเป็นสังคมที่มี islam พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเยาวชนของเราเมื่อพวกเขานั้นเนี่ยมีความเข้าใจในศาสนาแน่นอนผู้คนบุคคลไม่ได้แตกต่างกันคนในอดีตคนในปัจจุบันความญาฮิลียะห์ในอดีตความญาฮิลียะห์ในปัจจุบันก็เป็นความเป็นญาฮิลียะห์นั่นแหละความเลวทรามในอดีตก็มีเช่นเดียวกับความเลวทรามในสังคมปัจจุบันก็มีอยู่ที่อะไรล่ะอยู่ที่ว่าวันนี้เราได้ใช้วิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นอย่างไร เรานั้นได้ให้ความจริงจังในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างไร นะครับสิ่งที่สำคัญคืออะไรล่ะการตรบียะห์นะครับให้เยาวชนของเรานั้นเนี่ยได้รู้จักอัคลาของ islam นะครับตรบียะห์พวกเขาสอนให้พวกเขาได้รู้จักฮุกุมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการกินของพวกเขาในการนอนของพวกเขาในการดำเนินชีวิตของพวกเขาสอนให้พวกเขานั้นได้รู้จักท่านรอซูลุลลอฮ์ซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือแม้กระทั่งการที่เรานั้นจะต้องมีเวลาที่เป็นให้คำปรึกษาและคำชี้นำกับพวกเขาในการที่สนับสนุนของพวกเขานั้นไปสู่ความดี นะครับอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่าใช้ความโมโหเป็นที่ตั้งแต่เราต้องพยายามสนับสนุนด้วยกับพื้นฐานแห่งความรัก พวกเขาเหล่านั้นคือวันพรุ่งนี้ของพวกเราครับพวกเขาเหล่านั้นคืออนาคตของสังคม เมื่อเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับพวกเขา เมื่อศาสนาได้หลุดล่วงจากการดำเนินชีวิตของพวกเขานั่นหมายถึงการไร้ศาสนาที่จะเกิดขึ้นในสังคมในอนาคต เมื่อเราปล่อยปละเยาวชนของเราให้เติบโตขึ้นด้วยกับการตรบียะห์ของศัตรูของ islam ด้วยกับการตรบียะห์ของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ islam แน่นอนพวกเขาเหล่านั้นก็จะเติบโตมาด้วยกับ แบบอย่างต่างๆเหล่านั้นเติบโตมาด้วยกับอะไรไอดอลต่างๆเหล่านั้นนะครับแม้แต่กระเด็กกระทั่งเยาวชนเล็กๆในสังคมพวกเขาเหล่านั้นก็สามารถที่จะซึมซับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับถ้ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้ชี้นำนะครับด้วยกับอะไรล่ะด้วยกับองค์การของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตระหนักถึงอามานะห์และก็ความรับผิดชอบของสังคมที่ของอุมมะนี้ที่ไม่ได้เพียงพอแค่การอิบาดะห์ของพวกเขาแต่การที่พวกเขานั้นต้องคอยกระตุ้นแล้วก็กำชับสังคมนั้นเนี่ยไปสู่ความดีนะครับหักห้ามสังคมออกจากความเลวร้ายแม้ว่าบุคคลในสังคมจะ กบฏต่อศาสนาของพวกเขาแล้วก็ตาม นะครับแม้ว่าผู้คนนั้นจะละทิ้งศาสนาของพวกเขาแล้วก็ตามแต่อุมมะ islam อุมมะประชาชาตินี้พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะละทิ้งศาสนาของพวกเขาได้อามานะห์หน้าที่ของพวกเขานั้นคือการอะไรล่ะการที่เขานั้นจะต้องพัฒนาตัวของพวกเขาในขณะเดียวกันต้องพยายามกับบุคคลที่อยู่รอบตัวของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน นะครับครั้งหนึ่งท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้ามานะครับฉันนั้นเนี่ยได้สังเกตถึงใบหน้าของท่านนะครับวันนั้นมันมีบางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้นกับท่านแล้วนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยได้เข้าไปทำน้ำละหมาดโดยที่ไม่พูดกับใครเลยและท่านนั้นเนี่ยได้ขึ้นไปบนมิมบัรและก็กล่าวสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสดุดีต่อพระองค์และท่านก็ได้กล่าวว่ามนุษย์เอ๋ยแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับพวกเจ้าว่าจงกำชับในความดีและยับยั้งจากความชั่วก่อนที่พวกเจ้าจะพร่ำวอนต่อข้าซึ่งข้าก็จะไม่ตอบสนองกับพวกเจ้า ก่อนที่พวกเจ้าจะวอนขอต่อข้าและข้าก็จะไม่ประทานสิ่งใดให้กับพวกเจ้าก่อนที่พวกเจ้าจะขอความช่วยเหลือต่อข้าและข้าก็จะไม่ช่วยเหลือพวกเจ้าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กล่าวสิ่งใดเลยหลังจากนั้นจนกระทั่งท่านนั้นลงมาจากมิมบัร นะครับ ในตอนสุดท้ายนะครับอยากจะให้พี่น้องนั้นเนี่ยได้มีการทบทวนตัวของเราเองนะครับให้เวลาสักนิดหนึ่งอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สิ่งนี้เป็นสาเหตุแห่งความดีที่เกิดขึ้นกับตัวของเราและก็ครอบครัวของเราจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์อะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุละกุมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ادفع عنا الغلاء والرياء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح كبارنا، اللهم أصلح شبابنا، اللهم وفقهم لما فيه عز لدينك ونصرة لأمة الإسلام. اللهم اجعلهم هداة المهتدين ولا الضالين ولا مضلين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.